กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมอีกครั้งนะคะ วันนี้วันชิตาวันชานนท์ค่ะ ก็ขอมาแบ่งปันธรรม เพื่อการที่จะเดินเข้าสู่การเป็นอรหันต์บรรลุธรรมในชาตินี้นะคะ ธรรมอีกธรรมหนึ่งนะคะ เป็นธรรมที่มีความสำคัญเช่นกัน นั่นก็คือ ธรรมแห่งการทำให้สิ่งต่างๆสำเร็จสมปรารถนา นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรียกว่าหนทางแห่งความสำเร็จ ธรรมที่ทำให้เกิดหนทางแห่งความสำเร็จนั้น มีอีกหนึ่งธรรมคืออิทธิบาทสี่นะคะ อิทธิบาทสี่นะคะ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา นี่คือธรรมแห่งความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันทะมีความพอใจ นะ วิริยะมีความเพียรพยายาม จิตตะมีจิตที่จดจ่อในสิ่งที่ทำงานที่ทำ วิมังสามีการตรวจตราตรวจเช็คว่างานนั้นกำลังเดินไปได้สวย หรือมีอะไรสะดุดแล้วเราก็เข้าไปแก้ไขทัน ตัวนี้จึงเป็นธรรมแห่งความสำเร็จเรียกว่าอิทธิบาทสี่มีสี่ประการนะคะ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาคือมีความพอใจรักในงานที่ทำ มีความเพียรพยายามในงานที่ทำ มีจิตที่จดจ่อนะ มุ่งทำงานนั้นให้สำเร็จ แล้วก็มีการใช้ปัญญาใคร่ครวญในขณะที่ทำงานนั้นว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็ดูว่าสมบูรณ์ดีหรือเปล่าเข้าไปแก้ไขตรงนั้นได้ทันไหม วันนี้ก็ขอให้หนทางแห่งความสำเร็จด้วยอิทธิบาทสี่จงมีกับทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุสาธุสาธุให้บรรลุธรรมนะคะ ให้ได้สาอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ให้ได้เจโตวิมุตติ ราคะโทสะโมหะกระเด็นกระดอนออกไป ให้ได้ปัญญาวิมุตติ และได้อัศวัคยญาณนะคะ ญาณในการจบกิจ และก็สามารถรู้ว่าตัวเองกำจัด ขยะสิ่งที่เป็นอาสวะกิเลสทั้งหลายตัวใหญ่ก็คือราคะโทสะโมหะหายไปแบบไหน ตัวผู้นั้นจะรู้ด้วยตัวเองด้วยปัจจัตตังเวสันทิตโพ วันนี้ตัวพี่วันเองก็อยากจะแนะนำนะคะ ธรรมที่มีบทบาทสูงก็คืออิทธิบาทสี่นะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ แล้วก็ขอให้เจริญทางโลกทางธรรม มีดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ขอให้สมปรารถนา บ๊ายบาย บรรลุธรรมแล้วออกมาช่วยสอนธรรมนะคะ จะได้แสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์ แล้วก็จะได้เป็นผู้มีสัมภิทาญาณในการแสดงธรรมนะคะ รู้ในอรรถในธรรมแล้วก็ออกมาช่วยกันนะคะ ในการเผยแพร่ธรรม กราบสวัสดีอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ